คนชอบเที่ยวส่วนใหญ่จะรู้จักแบรนด์ SAii ดีอยู่แล้วนะคะ SAii เนี่ยก็เป็นแบรนด์ในกลุ่มของสิงห์เอสเตทเนาะก็จะมีหลายโรงแรมในไทย มีพีพีมีสมุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็น SAii ที่อยู่นอกไทยก็ต้องที่นี่เลยค่ะ เรากำลังพูดถึง SAii Lagoon Maldives Curio Collection by Hilton ค่ะ ที่นี่เนี่ยอยู่ที่มาลดีฟเลยถือว่าเป็น SAii แห่งแรกที่มาอยู่นอกไทย ก็เดี๋ยววันนี้ตามเรามาเที่ยวที่นี่คือ mood ดีมากๆ feel relax มาก เหมาะกับใครบ้างห้องจะเป็นยังไงมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้าง วันนี้ตามมาเลยค่ะ
ทิพยประกันภัย Oasis Spa Thailand สายการบินบางกอกแอร์เวย์ส Asia's Boutique Airline
โซนนี้ก็ยังเป็นโซนของ reception นะคะ ขนาด reception ยังสวยเลยอะ่ะ การตกแต่งก็จะไม่หลุดคอนเซปต์โทนสีก็จะเป็นขาวดำนะคะ เนี่ยขาวดำหมดเลย พอขาวดำปุ๊บอะใจเรา mood ก็ยังเป็นเหมือนแบบแอฟริกาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ใดๆคืออย่างที่เขาบอกนะคะ ที่นี่คือ boho chic ดังนั้นเนี่ยการตกแต่งโซฟาเฟอร์นิเจอร์หรือแม้แต่อะไรพวกนี้ต่างๆนานาหรือแม้แต่ shape ของพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ยังคงเป็นอะไรที่มันขาวดำ boho boho อะไรอย่างเงี้ย แต่ในเวลาเดียวกันก็จะมีความ chic chic แม้กระทั่งตัว reception ค่ะ มุมนี้นะคะนี่เลยเขาจะเป็นมุมแบบว่าของว่างจุบจิบอะไรอย่างนี้ แต่เก้าอี้ทรงเก้าอี้ก็น่านั่งแล้วนะเหมือนแบบว่ารับการแบบใส่เข้าไปในเบาะเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ข้างหลังก็จะมีเป็น Maldivian snack นะคะ พวกเผือกฉาบ สาเกฉาบอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นของที่เขามีอยู่บนเกาะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากให้เห็นด้วยไงว่าเออ Maldivian snack เป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ใครที่แบบบ่ายๆอาจจะแบบกลับมาจากดำน้ำเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอยากจะหาอะไรจุ๊บจิ๊บกินก็มานั่งที่นี่ได้ค่ะ มุมนี้นี่คือแบบเลิศมากเลยอะ relax มากคือคอนเซปต์เขาเนี่ยอยากให้ property เนี้ยเป็น property ที่ relax อยู่แล้วเนอะถ้าคนเคยไป Hard Rock เหมือนเราอย่างเงี้ยเคยไป Hard Rock Maldives ใช่ไหมจะคนละ mood กัน ที่นู่นมันจะมี beach มีอะไรที่มันดูแบบคึกคักอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เนี้ย mood มันจะ relax ตรง pool bar ก็จะมีแบบเป็น main pool ซึ่งเป็น infinity อะไรอย่างเงี้ยก็ดีนะอนุแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นเหมือนบาร์แต่ก็มีอาหารให้บริการด้วย บนหาดก็จะมีเตียงให้มีเก้าองเก้าอี้ มีเสียงเพลงคลอเคลียอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็กึ่งกึ่งเอาจริงๆเหมือนเป็น lifestyle hotel ด้วยนะแล้วว่า mood ของเขาอะไรอย่างเงี้ยพูดถึงที่นี่ก็เป็นอีกรีสอร์ทหนึ่งนะคะที่อยู่ใกล้กับมาเล่เนาะนั่งสปีดโบ๊ทมาจากสนามบิน สิบห้า นาทีเท่านั้นเองค่ะ ก็มาถึงที่ SAii Lagoon Maldives แล้ว คือตอบโจทย์คนที่หนึ่งไม่อยากเดินทางไกล บินมา สี่ ชั่วโมงกว่าแล้วอาจจะแบบเหนื่อยแล้วไม่อยากนั่ง seaplane ไม่อยากนั่งสปีดโบ๊ทแบบไกลๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถือว่าที่นี่ตอบโจทย์มากค่ะ แล้วจะพาลูกเด็กเล็กแดงมาก็เหมาะ ใจกลางเกาะเลยเนี่ยแหละค่ะ ก็จะมีส่วนของจิมค่ะ อยาก burn อยากอะไรอย่างงี้ก็นี่เลยค่ะ ห้องออกกำลังกายในห้องอุปกรณ์เยอะมาก เมื่อกี้แบบเห็นและแอบดูแต่ว่าพอดีมีคนเล่นอยู่ก็เลยแบบเกรงใจนิดนึงออกมาคุยข้างนอกดีกว่า แต่ใดๆก็คือข้างนอกนะคะ ก็จะมีส่วนของแบบเป็นเหมือน outdoor gym อะไรอย่างเงี้ยให้แบบแล้วมี space ด้วย คือเหมือนแบบสำหรับใครที่แบบอุ๊ยอยากแบบ outdoor อะไรอย่างงี้ก็สามารถใช้อุปกรณ์เหล่านี้ได้รวมถึงนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นโต๊ะปิงปองนะให้เล่นปิงปองด้วย สวยมากเลยค่ะ อันนี้บรรยากาศรอบๆในโซนของวิลล่าเนาะก็ทั้งหมดของเขาเนี่ยมี หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่ายูนิตค่ะ ก็จะเป็นบ้านกลางน้ำแล้วก็บ้านบนหาด แต่ว่าห้องที่เราพักคือห้องนี้ หนึ่งหนึ่งแปด เดี๋ยวไปดูเราพักห้องนี้เป็นบ้านกลางน้ำแต่ว่าสไตล์การตกแต่งก็สวยดูแปลกตาดูไม่ซ้ำกับรีสอร์ทไหนในมาลดีฟนะ พูดจริงๆ มีลูกเล่นเป็นแบบโทนสีเหลืองตรงขอบอะไรเงี้ยบนหลังคาก็จะมีความแบบ เอาจริงเหมือนพวกแอฟริกันเนาะว่าไหม หรือพวกเธอว่ายังไง แต่เขาบอกเป็น boho chic อะไรอย่างเงี้ย เข้ามาถึงนะคะ layout เขาเป็นแบบนี้เลยค่ะ มีภาพเขียนใหญ่มากอยู่ฝั่งนี้ เข้ามาก็สีสันแล้วอะสีสันฉูดฉาดแล้ว โซนนี้นะคะจะเป็นโซนแบบเหมือนแบบมินิบาร์เนาะมีน้ำดื่มให้สองขวดใหญ่ๆเลยนะต่อวัน มีเครื่องทำกาแฟนะคะ แล้วก็พวกชากาแฟจะอยู่ในตู้ แล้วก็มินิบาร์อยู่ในนี้เนาะมีเครื่องดื่มมีอะไรตรงนี้แต่ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเนาะแล้วก็มีผ้าขนหนูสำหรับไปแบบลงน้ำอะไรอย่างเงี้ยเผื่อขึ้นจากน้ำปุ๊บใช้ผ้าขนหนูนี้เลย พอเข้ามาก็ยังมีภาพเขียนมีอะไรอีกคือเน้นเรื่องแบบสีสัน colorful อะไรอย่างเงี้ยเนาะในห้องแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ย detail การตกแต่งข้างในก็จะมีเป็น curve แบบอย่างเงี้ยก็สวยไปอีกอ่ะส่วนมุมนี้ค่ะ ก็เก๋ๆเนาะเป็นเก้าอี้แบบเข้ามาแล้วแบบบ่ายๆนั่งชิลแล้วเขามีเป็น welcome ขนมให้แล้วก็เป็นเครื่องดื่มอะไรเออแต่เราชอบตั้งแต่เก้าอี้ที่นั่งแล้วนะ มันดูแบบนางงามจักรวาล <laughs> แต่พรมหมอนอะไรต่างๆนานาเนี่ย คือเป็นเซตที่ มีความรู้สึกว่า เข้ากันอะม่านหมอนพรมของแต่งจะเป็นโทนสีเหลืองน้ำเงินเขียวอืมซึ่งแบบเล่นกับสีอะมีความเล่นกับสีให้มันมีชีวิตชีวาอะไรอย่างเงี้ยเรื่องการให้สีข้างในเนี้ยถือว่าถูกใจคนชอบสีสัน colorful ปลายเตียงนะคะก็จะเป็นนี่เลยชิลได้อีกเหมือนกัน นั่งแล้วแบบเผื่ออยากจะแบบนั่งชมวิวทะเล แต่ก็ยังอยากได้แอร์อยู่ก็สามารถอันนี้ ใครจะแบบปิดแอร์แล้วใช้พัดลมก็ได้นะคะ พัดลมข้างบนก็จะมีอยู่เหมือนกัน หรือใครเบื่ออ่ะเบื่อมานั่งมุมนี้วันนี้นั่งชิลมองทะเล จากตรงนี้แล้วก็แบบนั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยก็เลิศไปอีก ตรงนี้ก็สามารถเลื่อนปิดเปิดได้นะคะ คือโทนประตูจะเป็นโทนขาวดำอืมโทนประตู ถ้าเป็นทรงแบบประตูอะไรทั้งหมดอะไรเงี้ยตั้งแต่ทางเข้าแล้วจะเป็นขาวดำ เข้ามาตรงไหนก่อนดีอ่ะตรงนี้ก่อนก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเอ่อสอง sink แต่งตัว shower อยู่ตรงนี้ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ มีกระจกเต็มแล้วก็ bathrobe ก็จะแขวนไว้ให้เลยนะคะ ก็จะเป็นสี อืมออกแบบเหมือนเขียวๆผ้าผูกสียีนยีน มีที่ชั่งน้ำหนักให้นะคะ แล้วก็ amenity นี่ครบครันอยู่แล้ว ส่วนของ shower นี่ก็โปร่งโล่งเลย อาบน้ำไปชมวิวไป ภาพเขียนคือมีทุกที่แล้วภาพเขียนสวยด้วยทุกที่เลยเนี่ย แล้วก็มุมนี้นะคะ ก็มี safety box เขาจะใส่ไว้เป็นชั้นเนาะ เพราะว่าเวลาแขกต่างชาติมาบางทีเขาอยู่นานไง เอาเสื้อเสื้อออกมาแขวน เอาเอามาพับพับวางตรงนี้ มีลิ้นชักใส่ให้อ่าตรงนี้มีไดร์เป่าผม แล้วก็เอ่อพวกสรรพสิ่งเกี่ยวกับกันยุงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็น่าจะมียุงอยู่เขาถึงวางไว้ มี beach bag นะคะ อันนี้แล้วก็ถ้าเกิดใครจะซักผ้าเขาก็จะมีถุง laundry ให้รองเท้าแตะนี่จ้า เป็นรองเท้าแตะหญิงคู่ชายคู่เดี๋ยวคนละสีเลย ตรงนี้มีเตารีด มีบอร์ดให้ มีเสื้อชูชีพนะคะ ทุกบ้านจะมีเสื้อชูชีพให้ คือเพราะว่าไม่รู้ใครว่ายน้ำแข็งไม่แข็ง ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณว่ายน้ำไม่แข็ง เอาเสื้อชูชีพไปด้วยเวลาจะลงน้ำเพราะว่ามันเดี๋ยวมันลงได้เลยไงจากหน้าบ้านเดี๋ยวไปดูกัน ชิลมาก ระเบียงเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันมีไว้ชิลเนาะ ก็มีเตียงอาบแดดข้างหน้าบ้านนะคะ แล้วก็สามารถเดินลงน้ำจะลงไปเล่นน้ำใช่ไหมก็สามารถเดินลงบันไดตรงนี้ได้เลย มีแบบ hammock ตรงนี้เผื่อจะนอนเล่นดูปงดูปลา แต่ที่ดีที่สุดคือนี่จะมี bathtub แช่ไปชมทะเลไปด้วย เลิศปะล่ะ ชิลจริงๆ สมแล้วที่คอนเซปต์เขาอยากให้คนมาแบบพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มาดูห้องอีกแบบหนึ่งค่ะ อันนี้ก็น่าพักมาก Beach Pool Villa ค่ะ เป็น room type ที่เอาจริงๆ ถ้าส่วนตัวนะ เราชอบแบบนี้ เราชอบบ้านบนหาดที่แบบเดินตึ๊ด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 ลงทะเลเลยอะไรอย่างนี้เนาะ ก็มาดูกันค่ะ โทนสีห้องนี้ก็จะเป็นสีแบบออกเหลืองๆนะ ดูจาก cushion ดูจากผนังดูจากอะไรอย่างนี้ เข้ามาปุ๊บ ก็จะเป็นตู้ก่อนแล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะเป็นเราว่ามันเป็นมันเป็นแบบที่ไม่ซ้ำซากอะ่ะ เราก็เพิ่งเจอแบบอย่างนี้เนาะที่แบบเปิดเข้ามาปุ๊บสุขาอยู่ตรงนี้นะคะ bathrobe วางไว้ให้ตรงนี้เลย แล้วก็ไอ้ตรงนี้สามารถปิดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ม่านตรงม่านสอง sink เหมือนกันค่ะ แต่ที่น่ารักคืออันเนี้ยไอ้ที่ใส่เนี่ย สีมันเป็นแบบดูสิ เป็นปลาเป็นอะไรอย่างเงี้ย amenity อยู่ในนี้นะคะ amenity อยู่ในนี้แต่แบบเนี่ยเขาก็จะแบบดูจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สอง sink เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ปิดประตูได้เข้ามาดู ตรงนี้ก็เป็น shower ใช่ไหมคะ แต่ถ้าใครอยากจะแบบ outdoor shower ตามมา ก็จะมี outdoor shower อยู่ตรงนี้ แล้วก็ bathtub เหมือนอยู่ในสวน feel แบบแช่น้ำอยู่ในสวนอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ ก็ดีอยู่อันนี้ก็ชอบอยู่ มีความรู้สึก feel แบบ แล้วรอบๆมันต้นไม้เขียวๆอะไรอย่างเงี้ย มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า เออ อยู่ในป่าอยู่อะไรอย่างเงี้ย ส่วนของตู้เนี่ยนะคะ ก็ห้องนี้มีรองเท้าให้สามคู่อ่ะ เนี่ย ห้องห้องแบบ water villa อย่างนั้นมีสองคู่ อันนี้สามคนเหรอ อยู่สามคนเหรอ ให้ให้ไว้สามคู่ slipper ก็สามคู่นะคะ มี slipper มีรองเท้าแตะ แล้วก็ beach bag เหมือนกันเนาะ จริงๆนี่ยังไม่หมดเนาะ เนี่ย เตาลงเตารีด safety box อะไรก็มีครบนะคะสำหรับก็จริงๆมีเหมือนกันแหละตาม pattern แล้วก็อันนี้เป็นมินิบาร์เหมือนกันเลยค่ะ มีเครื่องทำกาแฟให้แคปซูล แล้วก็ชากาแฟแล้วก็มินิบาร์ อย่างที่บอกไปค่ะ โทนห้องจะเป็นสีเหลือง ดังนั้นพวกเอ่อ cushion ผนังอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นสีเหลือง แต่การตกแต่งฝั่งนี้ก็จะ เราเราว่าสีสันแบบกินกันไม่ลงเลยเนาะอันนู้นก็สีสัน อันนี้ก็ ด้านหัวเตียงเป็นแบบเป็นไม้ขัดขัดอะไรอย่างเงี้ย ฝั่งผนังด้านนู้นก็จะตีไปด้วยแบบกระจกที่มาตกแต่งให้มันดูแบบมีมีความไม่ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย อืม มาดูด้านนอกกันค่ะ ส่วนที่เป็นเปิดประตูออกมาปุ๊บเป็นระเบียงข้างนอก เขามีพัดลมทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกเลยนะคะ เผื่อบางคนเขาไม่ได้ชอบแอร์ไงเขาก็จะแบบว่าเออใช้พัดลมเอา ก็สามารถเปิดข้างนอกก็ได้ ระเบียงก็จะแบบกว้างมากๆเลยค่ะ นอกจากเก้าอี้นั่ง เตียงอาบแดด ก็เดินไม่กี่ก้าวปุ๊บ ลงมาก็จะเป็นสระว่ายน้ำเลย เพราะว่าอย่างที่บอกไปเนาะเป็น beach pool villa ดังนั้นเขาไม่ได้มีพื้นที่ในทะเลเหมือนแบบบ้านกลางน้ำใช่ไหมคะ ก็จะเดินปุ๊บแล้วลงทะเลเลย อันนี้ก็คือจะมีสระในบ้านให้เลยสำหรับบางคนก็จะชอบแช่สระอะไรอย่างเงี้ยเล่นน้ำในบ้านของตัวเองก็สามารถ แล้วก็ในบริเวณบ้านก็จะมีเปลเป็นแบบนอนชิลอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ย หรือใครจะไปอาบแดดแบบริมทะเลเลย ก็สามารถทำได้ก็จะมีเตียงอาบแดดไว้ให้สำหรับบ้านนี้อยู่ริมทะเลเลย เราว่า อันนี้ work ชอบการตกแต่งภายในชอบความ private คือไม่ว่าจะเลือกแบบไหนเลือกแบบที่ชอบเลยค่ะ ใครชอบบ้านกลางน้ำไปพักกลางน้ำใครชอบแบบเดินไม่กี่ก้าวลงหาดก็ได้อีกเหมือนกัน
มาปาปัวนิวกินีรอบนี้นะคะ ใช้ eSIM ของ Airalo ค่ะ Airalo ก็จะเป็น eSIM ที่ใช้ได้ สองร้อย ประเทศทั่วโลกเลย ข้อดีคือเราไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนซิมเนาะเวลาจะใช้ใช่ไหมคะ ก็โหลดแอป Airalo มาไว้ในมือถือเราก่อนครั้งแรกก็ลงทะเบียนก่อนเลยค่ะ แล้วก็เวลาจะไปไหนเนี่ยประเทศไหนก็ search ชื่อประเทศนั้นมา เหมือนเรามาปาปัวนิวกินีใช่ไหมเราก็จะ search ปาปัวนิวกินี มันก็จะโชว์แพ็คขึ้นมาว่า you จะเลือกแบบ หนึ่ง จี บี สาม จี บี หรืออะไรใดๆก็ตาม หรือเราก็สามารถเลือกแพ็คได้เลยว่าเราจะเอาแพ็คไหน ก็สะดวกดีค่ะ เราก็เลือก process ของการจ่ายเงินจะเลือกจ่ายวิธีไหนก็ได้ หรือคนสะดวกจะจ่ายด้วยบัตรเครดิตอะไรเงี้ยค่ะก็จ่ายด้วยบัตรเครดิตก็ได้เนี่ยมันก็จะมี process ขั้นตอนบอกวิธีการใช้นะว่าเราต้องไปที่โทรศัพท์เราไปที่เมนู setting พอ setting เสร็จปุ๊บก็เข้าไปที่จัดการซิมอ่าจัดการซิมมันก็จะขึ้นมาว่าเพิ่ม eSIM ไหมเราก็เพิ่ม eSIM เข้าไป จากนั้นก็สามารถใช้เป็นลงทะเบียนด้วยแบบใช้ คิว อาร์ code ก็ได้ หรือว่าจะใช้แบบ manual ก็ได้ ก็อันนี้แหละค่ะเป็น process การใช้งานของของ eSIM ของ Airalo ก็ทำให้ทริปมาปาปัวนิวกินีก็ค่อนข้างสะดวกสบายค่ะ ออกไปข้างนอกนี่ใช้เน็ตสบายเลย สัญญาณก็โอเคนะ ไม่ได้แบบว่าโหมาปาปัวนิวกินีแล้วสัญญาณไม่มีอะไรเงี้ย อันนี้ก็โอเค อยากจะลองเปิดใจใช้ก็เข้าไปโหลดแอปของ Airalo ไว้ก่อนเลยค่ะ
เรื่องอาหารการกินเรื่องปากท้องที่ SAii Lagoon Maldives เนี่ยนะคะ จะมีอะไรบ้าง มี outlet ไหน มีบาร์ มีรีสอร์ทอะไรยังไง เดี๋ยวให้นาตาลีอธิบายดีกว่า ตอนนี้เราอยู่กับนาตาลีแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อเห็นไหมว่านางแบบสวัสดีค่ะ So I interview you in Thai.
สวัสดีค่ะ I, I only can say Thai. <laughs>
<laughs> Okay, okay. So Natalie, can you wrap up all the outlets when the guests check in in SAii uh, Lagoon Maldives?
So uh, let me start with breakfast. So we have an all-day dining restaurant called Terra and Mar, which is located within the beach club.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So it offers a buffet breakfast in the morning and also a la carte for lunch and dinner.
Mm. Mm.
So Terra and Mar is located at the beach club. So it also offers an extensive outdoor dining area,
Mm-hmm. Ah.
which we usually use it for the buffet
Mm.
uh, dinner for the theme nights sometimes.
Mm. Mm.
So next to Terra and Mar, we have a restaurant called Mister Tom Yum, which is a Thai-Italian fusion restaurant. The signature dish over there is a green curry pasta.
Mm.
This really infused with, uh, all the Italian elements and also with a kick of the spiciness from Thai. Really good dish over here.
Oh. Oh. Oh.
So that's the two restaurants at our beach club.
Mm.
So within the resort, we also have a restaurant called Miss Olive Oil, which is a beachfront restaurant offering Mediterranean cuisine.
Mm.
And we also have a pool bar within uh, SAii Lagoon Maldives,
Wow. Mm.
which offers some light snacks and some poolside, uh, drinks.
Mm. Easy stuff.
Yes, for guests who don't want a heavy meal.
Mm. The mood is very good.
Mm-hmm.
Yeah, especially when they have the wind and sun, because they have something like what we call the the blue one around the
Yes. You mean the bar table?
the cushion.
Yeah.
Yeah, that one is nice.
It's really nice. Correct.
Yeah, because it's next to the pool,
Mm-hmm.
so
Yeah.
the mood is like easy. Okay, go ahead. What else?
And other than these dining areas, we also have some bars.
Mm,
So of course we have the pool bar, which is right next to the main pool at SAii Lagoon Maldives.
mm.
And also we have one swim up bar at the pool at SAii Beach Club. So guests can just get any drinks within reach without having get up from the pool.
Ah.
Yeah.
Mm, mm,
And we also have a gelato bar at the beach club, which sells the homemade gelato and also some fresh fruits.
mm, mm-hmm. Ah, okay, I, I, I saw this morning,
Mm-hmm.
but it's depend on the the package of the guest.
Correct.
Yeah, because you have many package.
So, correct. So we offered, uh, different varieties, uh, half board, Full board,
Mm.
all inclusive, and also premium all inclusive.
Yeah. All inclusive.
And recently we introduced this, uh, new package called Full Board Plus,
Mm.
which is including three meals and non-alcoholic beverages during meals. So this is actually an option for family
Oh. Mm.
with kids, which will not drink that much, and they could still get some juices or some other non-alcoholic beverages during the mealtime.
Yeah. Mm. Mm.
But the guests who stay in SAii Lagoon Maldives also get the advantage to experience other dining outlets in Hard Rock Hotel Maldives, which is just a bridge away,
Okay. Mm. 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 Mm.
and also the dining outlets in the marina,
Mm.
because, uh, we are integrated destination, so it's included in that package.
Mm-hmm. But as I remember, because I used to uh, shooting in uh, Hard Rock, you have the marina area
Yes, correct.
and a lot of restaurant over there.
Yes.
Yeah. So shall we go? And you,
Sure. I'll show you guys <laughs> now.
we, we go by by buggy, and
Sure.
Natalie will explain everything.
Sure.
So Natalie, this is uh, the area of the marina.
Correct.
Yeah.
Now we have reached to the marina area, which combined the retail and also dining, uh, activities.
Mm.
So now we have reached to this yellow little house, which is our Thai restaurant called King Cow.
Mm. กินข้าว เดี๋ยวออกเสียงให้กินข้าว <laughs> Is is it authentic?
Have Yes, we do have Thai chefs here and also our Thai staff
Mm.
who serves you throughout to ensure our Thai guests have a full authentic Thai cuisine when they are away from home.
Mm. So I can say like if you have if you prefer like Thai authentic, come here. If Thai fusion, tom yum,
Yes, tom yum.
tom yum. So this is another one.
Correct. So this is our Chinese restaurant called Jiawu. Jiawu in, um, our language means house of chili. So you can expect a, quite a lot of spicy food
Mm.
and also some Chinese cuisine. Of course, for some dishes, they try to lower down the spiciness to cater
Yeah.
other guests, right?
Mm.
But you can expect a lot of aromatic
Mm.
cuisine over here.
Mm. So this is another one.
Yes, so this is Indian restaurant called Kebab and Curry.
Mm.
We have a lot of different type of South Indian curries and also North ones.
Mm.
So it really depends on what guests like.
Oh.
It depends on the preference. They're a little bit different.
Mm.
You can find a lamb, you can find fish curry, and even prawn curry here.
Mm. Mm, mm. Because India it's big, quite big.
Huge.
You know, so they have a different kind of. Oh, that's that's, that's nice.
Correct.
Yeah.
So not only restaurant and shopping, but you have this.
Yes, we also have a little museum called Maldives Discovery Center,
Mm.
which is actually an interactive exhibition area that offers a little bit about the Maldives history, culture, and also the marine life over here.
Mm. Mm. Oh, so the guests have to pay the entrance fee?
No, not at all. It's actually free for everyone.
Mm. I know all the detail about the outlet uh, at SAii and all about Marina. So I would like to say thank you. ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปละ บอกไปละ
Bye now.
ส่วนของ Kids Club ก็น่าสนใจมากเลยอะค่ะที่ทรายเนี่ย เพราะว่าค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีหลายส่วน มีส่วนตรงกลางที่แบบว่าเด็กสามารถเข้ามาเล่นมา enjoy อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จองล่วงหน้าได้ถ้าอยากจะทำกิจกรรมหลายอย่าง เพราะว่าเขาจะมีตารางเป็น activity เลย จะเรียนเอ่อ painting ไอเนี้ยลูกคกเอ่อลูกมะพร้าวนี่อย่างนี้นี่อย่างนี้ก็สามารถมาจองมาลงทะเบียนไว้ก่อนพ่อแม่พามาลงทะเบียนไว้ก่อน หรือว่ามี aqua Zumba ของเด็กอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีเข้าคลาสเอ่อ snorkel เวลาเด็กเด็กอยากจะแบบเรียนดำน้ำ snorkeling อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เขาจะมีคลาสสอนก่อน แล้วก็มีคลาสพาไปจริงอะไรอย่างเงี้ยอืมซึ่งอันนี้ก็ดีเนาะเออคือมันจะหลากหลายมากกว่า เอ่อหลาย ๆ ที่อ่ะคือพวก activity ต่าง ๆ อะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อฝั่งนู้นก็จะเป็นพวกเกมให้เล่นเกมให้อะไรได้ หลักๆก็คือเอ่อต้องเด็ก สี่ถึงสิบสอง เนาะถึงจะมาใช้บริการตรงนี้ได้ ถ้าต่ำกว่านั้นอาจจะต้องมาคุยกับเขาว่าพ่อแม่อาจจะต้องอยู่ด้วยอะไรยังไงอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะที่นี่ใดๆคือเขาจะมี Summer Kids Camp ช่วงเนี่ยช่วงเดือนกรกฎาคมไปจนถึงกันยา ก็จะมีแบบโครงการพาเด็กที่จะแบบว่าให้เด็กมา enjoy อะไรต่างๆนานาแล้วก็มีประกาศนียบัตรให้ด้วยนะเผื่อใครจะมาก็ลองถามเขาดูก่อนค่ะเผื่อเอาลูกมาเข้าแคมป์ที่นี่ก็น่าสนุกนะเขาจะมีกิจกรรมเยอะแยะมากเลย เอาจริงๆที่นี่กีฬาทางน้ำเยอะมากเลยอ่ะเขามี water sport เนอะซึ่งเมื่อกี้พอจอดจักรยานปุ๊บเดินเข้ามาโหอุปกรณ์เพียบเลยอ่ะแขกของโรงแรมก็สามารถมาใช้พื้นที่บริเวณนี้เขาก็จะมีแบบพวกคายักพวก paddle อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่จะให้เล่นได้ ซึ่งตรงนี้มันเป็นเหมือนหาดย่อมๆสำหรับ water sport เลย part นี้ของโรงแรมอะเนาะลองดูค่ะแต่เป็นพื้นที่ที่ใหญ่พอสมควรเลย เพราะว่าแล้วก็มีทัวร์ให้เลือกเยอะด้วย คือใครจะเลือกไปแค่เอ่อ snork แถวแถวนี้หรือว่าดำน้ำเป็นเรียนดำน้ำลึกเลยอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถอีกเหมือนกันค่ะ พูดถึงทริปเอ่อ snorkeling ดู nurse shark ตอนนี้เนี่ย nurse shark นี้เป็นอะไรที่นักท่องเที่ยวทุกคนมาก็อยากจะไปว่ายน้ำกับฉลาม ที่นี่ก็มี excursion อย่างที่เราไปเมื่อวานเนอะโอ้โหแบบน้ำใสเลยไปตอนบ่ายเราอ่ะไม่เคยไปตอนบ่าย เมื่อวานไปตอนบ่ายแล้วก็แบบตอนแรกก็กังวลตอนบ่ายน้ำจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเคยไปแต่ตอนเช้าไงปรากฏว่าตอนบ่ายน้ำก็ใสคนก็น้อย เรือน้อยกว่าปกติ แล้วก็น้ำก็ใสด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เพิ่งเข้าใจว่าอ๋อจุดดู nurse shark มันไม่ได้มันไม่มีจุดเดียวนะมันมีหลายจุด แต่ก่อนเนี่ยมันจะมีจุดเดียว ซึ่งเอ่ออยู่ที่เอ่อวาวาวาบัวทอลซึ่งไกลไงแต่ว่าตอนนี้มันมีหลายจุดแล้วที่สามารถดูได้ จากนี้เราก็นั่งเรือไปประมาณ สี่สิบห้า นาที สามสิบ สี่สิบห้า นาทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่คลื่นเนาะก็เมื่อวานก็คลื่นก็เยอะนิดนึง ดีค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ที่เอ่อก็ไม่ต้องกลัวนะบางคนจะกลัว nurse shark ว่าแบบเอ๊ะมันจะกัดมันจะอะไรหรือเปล่า แต่ว่าเราก็ดำกับ nurse shark มาหลายรอบแล้วก็เขาก็ friendly อ่ะเออไม่ได้แบบ จะอ่ะโอเค หน้าตาอาจจะดูน่ากลัวแต่จริงๆจะแบบใจดีมาก แล้วก็ก็ยังไม่มีข่าวนะว่าแบบว่าทำร้ายนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็รักษาระยะห่างเนาะอย่าไปไปแบบโอ้โห ถูไถอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็โอเค เป็นทัวร์ที่ดีเขาก็ไปโดยเรือโดนี่ของที่นี่นะคะ ก็เป็นทัวร์ที่สนุกดีค่ะ สนุกดีแล้วก็ถ้าใครอยากไปแบบนี้เนี่ยต้องจองก่อนเนาะเพราะเขาต้องแบบ organize ว่าแบบเอ้ยคนพอไหมที่จะออกไปอะไรแบบเนี้ยค่ะ เขาจะมีอุปกรณ์ให้มีหน้ากากมีฟินให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ต้องกลัว แต่ข้อสำคัญก็คือเรื่องชูชีพ ก็ไม่ต้องกลัวอีกเช่นกันถ้าบางคนว่ายน้ำไม่แข็งก็ใส่ชูชีพลงไปจบ SAii Lagoon Maldives เนี่ยเป็น property ก็ถือว่าเป็น property ของไทยเนาะที่มาอยู่ในมาลดีฟก็ใครที่ยังอยากได้ feel แบบไทยๆ เช่นอาหารไทย เมื่อวานนี้ไปกินข้าวที่ร้านกินข้าวนะซึ่งเป็นร้านอาหารไทยในโซนของมารีนาอะไรเงี้ยอร่อยมากเลยอะซึ่งจริงๆอะไม่ได้มีแค่ในมารีนาไม่ได้มีแค่กินข้าวนะคะ ก็จะมีร้านอื่นด้วยแต่ถ้าใครยังอยากกินไทยๆเออเมื่อวานเราก็กินร้านต้มยำนะมิสเตอร์ต้มยำก็มีต้มยำมีผัดไทยมีอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมี feel ไทยๆ part อื่นๆอย่างเงี้ยมิสโอลิฟออยอย่างเงี้ยอาหารเมดิเตอร์เรเนียนก็แบบสุดพลังเหมือนกันค่ะ ซึ่งจริงๆอ่ะคนที่เอ่ออยู่ในแพ็กเกจของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายมันมีอาหารเยอะมากเลยอ่ะอินเดียอาหารจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งในส่วนของกิจกรรมเนี่ยนะก็จะมีกิจกรรมเอ่อที่ไปออกไป snork ไปดูฉลามเนาะก็สนุกดีค่ะ เพราะว่าเขามีส่วนของ water sport แล้วก็ส่วนของแบบพวก dive center อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีกิจกรรมที่ excursion แล้วก็กิจกรรมง่ายๆ ในโรงแรมที่สามารถ enjoy ได้อะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้เป็นกิจกรรมแต่ถ้าหลักๆเลยนะ เราว่าเรื่องของอาหารการกินที่เนี่ยคือแบบสุดยอดแล้วก็ วิลล่าค่ะ วิลล่าเป็นอะไรที่ว้าวมากๆ ถ้าคนมามาลดีฟแล้วอยากนั่งเรือใกล้ๆ สิบห้า นาทีมาเจอบ้านใหม่ๆ สวยๆ ลากูนสวยๆ เราว่า SAii Lagoon Maldives น่าจะตอบโจทย์ทุกคนค่ะสำหรับครั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะจองเออที่พักใน SAii จะจองจองตรงกับ SAii ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเข้าไปใน booking dot com ก็ได้ เขาก็จะเป็นมีที่พักให้เลือกหลากหลายเลย ซึ่ง SAii ก็จะอยู่ในนั้นด้วย ไม่ได้มีแค่จองที่พักนะคะ แต่ว่า booking dot com ก็จะมี flight ด้วย มีรถเช่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งจองสะสมไปเรื่อยๆ ก็จะมีส่วนลดมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็เข้าไปในแอปของ booking dot com ได้ค่ะอ้อลืมไปนิดนึงสำหรับบางกอกแอร์เวย์สค่ะ ก็มีบินมาที่มาลดีฟนะคะ บินตรง สี่ ชั่วโมงกว่า ก็มีเกือบทุกวันเลย รวมน้ำหนักกระเป๋าแล้ว ขั้นเริ่มต้นที่ ยี่สิบ กิโล มี full service มีอาหารร้อนบนบริการบนเครื่องค่ะ เพราะฉะนั้นสะดวกสบายไม่มีค่าใช้จ่ายตามมาอะไรอย่างเงี้ย บินกับบางกอกแอร์เวย์สเลยค่ะ แล้วก็มี Air Alo ด้วยนะคะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ครั้งนี้เนี่ยเวลาเราไปดำนงดำน้ำระหว่างเกาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะสัญญาณเขาเป็น eSIM ที่ใช้ง่ายมากเลยค่ะ ก็เข้าไปในแอปของ Air Alo ได้ อย่าลืมนะคะ บอกเราด้วยว่าที่ไหนน่าพักน่าเที่ยวเดี๋ยว Awaycation ไปสำรวจให้ค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ